สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โน พาทุกท่านมารับชมกับบ้านวิวภูเขานะคะ เนื้อที่ สองร้อยห้าสิบ ตารางวาค่ะ บรรยากาศดีค่ะ เงียบสงบ อากาศเย็นสบายนะคะ บ้านสวยสภาพใหม่ๆ พร้อมเข้าอยู่เลยนะคะทุกท่าน อยู่ที่ตำบลหินซ้อน อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะคะ ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาท ออกค่าโอนให้ทั้งหมดเลยนะคะทุกท่าน มีบ้านหนึ่งหลังสภาพสวยใหม่เลยทีเดียวนะคะ มีอาคารอเนกประสงค์สองหลังค่ะ หลังที่หนึ่งนะคะ มีขนาด แปดสิบสี่ ตารางเมตร หลังที่สองมีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเมตรนะคะ ขนาดของบ้านนะคะ บ้านหลังนี้มี สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง โรงจอดรถ และมีแอร์หนึ่งตัวด้วยนะคะทุกท่าน มีไฟฟ้าพร้อมค่ะ มีประปา มีทะเบียนบ้านให้ครบเลยนะคะ โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนได้เลยค่ะ สามารถที่จะหิ้วกระเป๋าเข้าไปอยู่กันได้เลยนะคะ ท่านใดสนใจบ้านพร้อมที่ดินในคลิปนี้นะคะ สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเพื่อขอรูปรายละเอียดเพิ่มเติมเจรจาคุยกันโดยตรงได้นะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่ไว้ให้ทั้งเบอร์โทรพร้อมกับรายละเอียดต่างๆนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้ JK โน ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ